มึงมาพูดอร่อยแล้วมึงมาพูดถึงเงินไงเงินมันซื้ออะไรได้กูพูดจริงหมาไม่แดกอ่ะหมาไม่แดกอ่ะมึงทำอย่างนี้มันไม่ใช่ว่ะ
เอาก็ไม่ต้องถ่ายแล้วจะเอาอะไรอีกล่ะ
สวัสดีครับพี่พีท
สวัสดีครับ จริงๆเนี่ยเรานัดมาก่อนพี่พีชจะมาจริงๆ เพราะว่าอยากจะแกล้งเขาฮะคือ
วันนี้เรามีแผนแกล้งยังไงพี่
จะเนียนๆว่าให้เขามาชิมสินค้าใหม่ แต่ว่าของที่เขาจะชิมจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ของที่มันจะถูกขายนึกออกไหมคือมันจะเป็นของกินที่รสชาติแย่มากแย่มาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าของที่เราจะขายจริงๆคืออะไรเดี๋ยวคนจะงงของที่เราจะขายจริงๆเนี่ยมันคือเฟรนช์ฟรายเป็นรสไข่เค็มฮะ
เป็นรถใหม่ใช่ไหมครับ
ทั่วไปเป็นรสใหม่ฮะซึ่งก็อร่อยมากใช้เวลาทำนานอะทำจนแบบ happy อะคือชิมไปประมาณ100 กว่าครั้งแล้วอะครับจนได้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งอะไรเขาบ้างนี่ อันนี้คือหน้าตา ของจริงมันจะเป็นแบบนี้อ่ะลองกินดูพี่
โอ้โอ
เป็นไงเป็นไง
อืม
ได้นะ
ได้เลยออกมัน
แต่ของที่เราจะเอามาแกล้งเขาอะฮะเรามีตั้งแต่ขมิ้นป่นน้ำส้มสายชูผงพะโล้
หืม
พริกไทย
อืม
นี่ของที่คุณพีทอีทแหลกจะได้กินในวันนี้เรามาทำกันดีกว่านะครับ เอาไหนๆเอาที่เขามีแล้วนะ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่ผงพะโล้ฮะหอมชื่นใจ
เออเทให้ โอ้โห กลิ่นหอมดีนะครับ อันนี้คืออะไรฮะ
เติมพริกไทยให้เขาหน่อยเพิ่มความแบบเผ็ดร้อนเพิ่มความแบบเผ็ดร้อน พริกไทย
อืมอือหือ อันนี้อะไรครับ
ผงขมิ้น
อือหือ
โอ้โหแค่สีก็2 ช้อนนะ แหลกแน่ๆพีท ก็กินแบบ
ฉุนฉุนออกมาเชียว
เฮ้ยสีโอเค ไม่น่าเชื่อแล้วครับว่าสีมันจะดีขนาดนี้
พี่ว่าต้องหาคนลองกิน
ไม่ใช่ผมแน่ๆ
ไอ้
อ่ะ
น้องใหม่
มันแย่พอหรือยัง
อืม
แย่ปะเอาดีๆแย่ฮะ
อืมอืมไม่
ไม่อร่อยฮะ
โอ้โห
มันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะจ๊ะ
อืมน้ำส้มสายชูฮะ
ขอน้ำมะนาวฮะใส่มะนาวแบบเอาให้เปรี้ยวแบบตาปีอะครับเจ็บแน่ อันนี้เปรี้ยวมากไหมฮะ สี่ช้อนมันต้องมีอะไรที่มันแย่กว่านี้สิ น้ำส้มสายชูใช่
ไปเลย
มีเกลือไหมฮะ ขอบคุณนะฮะเอาเกลือด้วย
โอ้ย โอ้ย
แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆ จะได้อร่อยอร่อย
หนึ่ง สองสาม
เขาจะเป็นโรคไตตายไหมครับพี่
สี่ห้า
ได้แล้วแหละ น่าจะโอเคนะ อยากชิมไหมฮะ
พี่ว่าให้น้องชิมดีกว่าเผื่อเป็นอะไรขึ้นมา
หมายถึงพี่พีทเหรอครับ
มึงเลยแหละ
นิดเดียวก็ได้ครับ เพื่อ test เฉยๆ
กลิ่นไม่ออก
กินไม่ออกกินไม่รู้เลย
รสชาติเป็นไงฮะ
แต่รสชาติไม่โอเค
เดี๋ยวเราทำอันนี้นะฮะ3ชุดแล้วบังคับให้กินให้หมดด้วย
โอเคเราไปนั่งโต๊ะกันครับ
ไปของเรา
โอ้เนี่ย
สวัสดีครับพี่
ดีโอ้ยทำอะไรฮะ
นี่ผมรอพี่มานานมาก
โหรอนิดรอหน่อยบ่นยังไงชวนมาอะไรเนี่ยชวนมาอะไร
เดี๋ยวคัดแป๊บนึงนะพี่ขอทีมงานแป๊บนึงนะครับ
โอเคโอเค
พี่ฟังบีด้วยก็ได้ครับ
ฟังบิ๊บ
ฮะ
วันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไร
คือวันนี้คือ Potato Corner เขาอยากให้พี่มารีวิวเฟรนช์ฟรายรสใหม่เป็นรสไข่เค็ม
ครับ อืม
ของพีทเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับซึ่งจะพี่พีทเนี่ยจะต้องกินทั้งหมด3ถังแล้วสีหน้าการกินเนี่ยอยากจะให้สื่อออกมาว่ามันอร่อยอร่อยมากๆกินแบบฟินๆ
ให้
ครับ4 3 2
ภาค4แล้วนี่
ใช่แล้วครับผม
4 ครั้งถามวันนี้ที่จะพามากินรสไข่เค็ม
ครับ
กับคนอื่นก็ไข่เค็มเยอะนะ
มันทำมาหลายปีแล้วเราผ่านการทดลองมา2 ปีแล้ว
แล้วส่วนมากเนี่ยทาง Potato Corner เวลาคนคิดนู่นนี่นั่นเนี่ยใครเป็นคนแบบชิม
มีทั้งทดลองภายในแล้วก็มีแบบเรียกว่าเหมือน blind test นะฮะเอาลูกค้ามาลองทดลอง
อ๋อ เอามานี่เอามาลองหน่อยไข่เค็มใช่ไหม
ได้ครับ
พักก่อนนะครับเดี๋ยวเอาอาหารมาวางบนโต๊ะเลย
คัดก่อนอ่ะ เริ่มกินแล้วบอกนะ
alert alert นะ
ฮะอะไร
โอเคมา
กินอร่อยนะเฮีย
โอเคครับ
ฮะ ได้ฮะมา
มาเสียงครับ
แล้วครับผม3ถังนี่ใช่ไหมไอ้รสขี้เปียกขี้เปียกนี่
ครับผม ไข่เค็ม <laughs> พี่เปียกมาจากไหนเล่า
ไข่ อันนี้รสไข่เค็ม
ใช่แล้ว
ราคาเท่าไหร่
45 บาทนะครับแต่ว่าถ้ากินเป็นคอมโบนะฮะคือผสมกับรสอื่นได้เนี่ยเริ่มต้นที่99 บาท
99 บาท
โอ้
เฮ้ยไม่แพงดีฮะ
ใช่
ถูกมากเลยฮะ
ถูกมากครับผม
อยากจะลองชิมมาเนี่ยครับอยากจะรู้ว่าเฟรนช์ฟรายของ Potato Corner รสไข่เค็มมันจะอร่อยสักแค่ไหนครับ
ลุยเลยฮะ
เริ่มนะฮะ
เริ่มเลยครับ
น้อยไปเปล่า
เพลินนะมันเพลินลื่นๆน้ำก็ เป็นคอมโบของเรา
ดีดี
ขอหน้าอร่อยอร่อยนะพี่
เอาหน้าอร่อยด้วย
ไม่ค่อยอร่อย
นี่ครับ Potato Corner รสไข่เค็มนะฮะ
ไหวนะได้นะพี่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะคอแห้งอ่ะพี่
น้ำแบบอร่อยอร่อย
ดูอร่อยอร่อยดูเยอะๆดูดแก้มตอบ
โหน้ำมะนาวเปรี้ยวสะใจฮะ สุดยอด
วันนี้กินช้ามากเอาจริงๆวันนี้กินช้ามาก
มึงใส่เยอะ
ปกติก็เบอร์นี้
อ่ะหมดแล้วนะฮะให้ดูได้แล้วนะฮะ
มาตัวที่สองตัวที่สอง
ฮะตัวที่สองฮะ
ไปเลยครับผมยาวไปครับยาวไป ถ้ายังไหวเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มให้อีก
ดอกขาดปันไงปะ
ครับ
กูพูดจริงนะ
ครับ
มันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยได้ไงพี่คนเขาว่า happy นะ
อันนี้มึงยังไม่ได้ขายใช่ปะ
กำลังจะขาย
กูเตือนเลยไอ้ถ้วยเนี้ยกูกล้าพูดเลยกูฝืนกินเลยคือมันไม่มีรสอะไรคือแบบมันจะไม่ไปเวไหนสักเวนึงเลยอ่ะมึงขายแบบนี้กูว่ามันขายไม่ได้นะเว้ยมึงเชื่อกูดิ
ไม่เป็นไรงั้นโทษนะครับพี่หรือว่าอย่างนี้ถ้างั้นเทปนี้ก็ไม่ถ้างั้นไม่ต้องยังไงดีอะ
เปลี่ยนรส
กินไม่ได้เลยเหรอ
คือจริงๆมันไม่อร่อยเว้ยก่อนหมาไม่แดกอ่ะหมาไม่แดกอ่ะพอแม่งไม่อร่อยปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันขายมาเฮ้ยเหี้ยทำไมพูดมันไม่ใช่แค่แบรนด์พีเสียเว้ย
แต่คืออย่างเงี้ยเราก็จ่ายเงินกันไปแล้วเพราะว่าแบบจะถ่ายวิดีโอนึกออกป่ะ
แต่ เขาบีบมาแล้วอ่ะพี่
มัน
ว่าต้องกินให้หมดอ่ะ
มึงจะให้กูพูดอร่อยมันพูดไม่ได้ถ้ามึงมาพูดอร่อยแล้วมึงมาพูดถึงเงินไงเงินมันซื้ออะไรได้กูพูดจริงไม่ใช่
อ่ะถ้า ถ่ายถ้างั้นก็ไม่ต้องถ่าย
นี่มันไม่โอเคป่าวะไม่รู้ว่ะไม่ชอบว่ะทำอย่างนี้มันไม่ใช่ว่ะ
เอาก็ไม่ต้องถ่ายแล้วจะเอาอะไรอีกล่ะ
มึงรับบีฟยังไงรสไข่เค็มอะไรมายังไงแค่คือถามจริงคือมึงมาอย่างนี้แบบนี้มามันไม่ใช่นะเว้ย
เดี๋ยวใจเย็น
มา
เดี๋ยว
พี่เล็กพี่ไม่ต้องพูดเลยพี่ คือเอาตรงๆว่าพี่คือพี่อ่ะเป็นตากล้องหรืออะไรพี่มารับบีฟก่อนหน้าผมถ้าพี่รับบีฟก่อนหน้าผมพี่ต้องชิมก่อนเฮ้ยถ้ามากินได้พี่มาบอกผมเฮ้ยอย่างนี้ผมไม่โอเคนะพี่โตสุดนะเว้ยพี่
แป๊บนึง
เฮ้ยผมไม่ตลกพี่มาอย่างนี้พี่กูไม่โอเคอ่ะจริงๆว่ะ
ถ่ายให้มันเสร็จเถอะไหนๆก็ถ่ายแล้วเสียเวลา
มัน งั้นพี่กินผมไม่กินพี่กินไปเลย
เอาชิ
พี่จะทำอะไรก็ทำไปดิ
แล้วแต่
พีท เดี๋ยว
เฮียอะไรไข่เค็มผมไม่เคยกินไข่เค็มแบบนี้ผมไม่ชอบพี่มันไม่อร่อยแต่พี่โตสุดมันควรอ่ะพี่ต้องบอกทำไมพี่ไม่บีบน้องไม่บีบคนอื่นนะพี่
ไหนๆก็รับเงินเข้ามาแล้วเราต้องทำงานให้มันเสร็จ
รับเงินพี่ใช่
เราต้องโปรเว้ย
ทุกรสที่ผมกินโปเตโต้คอนเนอร์พี่ตั้งแต่ฮีทอะไรก็แล้วแต่มันกินได้พี่อร่อยก็พูดว่าอร่อยคือคนมากินมันกินได้ผมไม่เคยกินไข่เค็มแบบนี้
พี่ว่าใจเย็นๆแล้วก็กินให้หมดอีก 2อัน
เฮ้ยไม่ได้พี่
เดี๋ยวจบงานเอางานให้มันจบ่
โหพี จะถ่ายพี่ไปถ่ายเอง
ให้ใจเย็น
พี่ไปถ่ายไปให้ก๊อตกินพี่ผมไม่โอเคว่ะพี่อย่างนี้ผมไม่ชอบพี่แม่งโตสุดด้วยทำแบบนี้ไม่โอเคเว้ยพี่เล็ก
ๆโอ้ พี่ก็อยากให้งานมันเสร็จ อยากให้มันออกมาสมบูรณ์
อยากให้เสร็จ
ใช่
คือจะบอกว่าเราตั้งใจจะแกล้งพี่แหละครับไม่ต้องโกรธแล้วไม่ต้องโกรธ
ไม่ใช่คือเอาจริง
เนี่ยเราตั้งใจ
น้ำอร่อยไหม
ๆน้ำพี่เล็กไปเล่นที่อื่นเหรอพี่ผมไม่ชอบพี่เป็นพี่ผมทำงานกับผมมานานถามจริงถ้าแกล้งผมแล้วสมมติว่าผม
พีทเดี๋ยวใจเย็น
ถ้าเกิดผมท้องเสียอันนี้ผมไม่ได้ว่านะพี่แล้วถ้าเกิดผมมีแล้วผมไม่ถ่ายเทปต่อไปอย่างเงี้ยแล้วผมกินไม่ได้งานเสียพี่ก็รู้อยู่พี่โตแล้วเปล่าวะคนอื่นมันเด็กพี่โตสุดพี่เล่นอย่างนี้พี่ต้องบอกผมเดี๋ยวพี่เล่นอะไรพี่ต้องรู้เดี๋ยววะพี่ทำอะไรอย่างนี้ไม่โอเคว่ะพี่ ทำงานมาอย่างนี้ผมเสียแรงว่ะพี่จริงว่ะเสียแรงโคตร
เฮ้ยพี่คือ
โคตรจริงๆผิดหวังโคตร
จริงๆพี่ก็อยากให้มันในรายการเทปมันสนุกอะเนาะ ขอนิ่งๆก่อน
น่าได้ครับ
พี่ก็ไม่เคยเจออารมณ์เขาแบบนี้
เรียบร้อยยังได้เห็นไหมเครียดจริงนะพี่เล็กเครียดจริงนะเนียนยังฮะเพ่5 ดาว
ปกติก็คุยอะไรกันก็หมายถึงก็ปรึกษากันตลอด
ปรึกษาอะไรฮะเด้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 เป็นไรครับผมเครียดอะไรครับ เดี๋ยวดิเขายิ้มเหรอพี่เล็ก
หล่อเลย
เห็นคนจังเลยร้อนเล็งร้อนเล็ง
คืออะไรเนี่ยพวกเนี้ย
ช่วยพี่หน่อยวันนี้จำพี่เล็กตากล้องพี่ได้ปะ
จำได้จำได้
ที่หนวดหน้าโหดๆอ่ะ
ได้ได้
ที่หน้าลุงๆหน่อยอ่ะ
นึกออกนึกออก
พอดีรู้จักเขามา2 ปีแล้วใช่ปะอยากจะแกล้งถ้าเกิดพี่ตัวพี่อ่ะโกรธเขาอ่ะ
เออ
จากแบบคนอารมณ์ร้อนๆอ่ะเขาจะ feel ไหนอยากรู้เว้ย
ถ้าเขาเป็นคนใจร้อนเนี่ยเราก็ต้องไปเบอร์โกรธมากไปเลย
คือพี่ต้องเล่นแบบใหญ่เลยเหรอ
พี่ต้องเล่นใหญ่มาก
คือพีทโทรไปหาทีมงานพี่แล้ว
เตรียมกันไว้แล้วที่ผมคุยนะฮะคือผมจะบอกว่าเนี่ยจะพาพี่มาถ่ายทำเป็นไฟรถใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่รถที่พี่กินอ่ะมันจะเป็นรถที่ไม่ใช่รถจริงๆมั่วขึ้นมาเมคให้มันไม่อร่อยเพื่อให้พี่แบบเฮ้ยโมโหขึ้นมา
หมายถึงกูพานทุกคนเลยเหรอ
ใช่แต่ต้องเขาเป็นพิเศษกูอย่างเลย
หมายถึงว่ากูกินไปแล้ว ต้องเน้นที่เขาเลย
ต้องเน้นเลยแต่แล้วเราก็ค่อยเฉลยเขาว่าเฮ้ยจริงๆนะเราเนี่ยตั้งใจจะแกล้งนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอเอานะ
เอา
ตามนี้นะ
ตามนี้
วันนี้มึงยาวเลยบอสฟังนะถ้าพี่สั่งบอสว่า cut อ่ะบอสไม่ต้องกด cut นะเว้ย จับแล้วมึงจับ ให้หมดอ่ะจับปฏิกิริยาทุกคนเลยไอ้บีมเอาตามนี้นะ
เอาตามนี้
เอาไปครบรอบ2 ปีที่ผมกับพี่เล็กรู้จักมาผมเลยให้วางแผนกับพีทพอดีคืออยากจะแกล้งพี่เล็ก
ไม่เดี๋ยว
ล้อเล่นละคือก็นี่ไงก็บอกว่า
คือ เรามา เตรียมกันก่อนแล้ว
ผมเตรียมกับเขาก่อนอีก
เอ้า
ก็ผมเตรียม
นี่ พวกมึ
ใช่ครับผม
งมาก่อนพี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแล้ว
อยากกินของจริงปะ
ใช่ เอาของใครเอาของจริงเดียว
ได้ เรามีข
พี่เล็กขอโทษนะพี่รัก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 
องจริงไหมฮะ โอเคครับ
2 ปีแล้วเหรอเนี่ย
2 ปีแล้วพี่
ไอ้บีมด้วย
อันนี้เราให้กินของจริงกันแล้ว
อันนี้ของจริงนะฮะ
อันนี้คือไข่เค็มของจริงสีไม่เหมือนเห็นป่ะ
เออว่ะแต่กี้เอาตรงป่ะรู้อยู่แล้วนะว่าต้องกินจะต้องทำไม่เนียนไม่รู้จะทำไงหรอกไม่ถ้ากูไม่กินเงี้ยพี่เล็กรู้เลยอ่ะแล้วต้องแบบเอาวะกินไม่กินแต่พี่เล็กเขาใส่เยอะไหม
อืม อืม เยอะอยู่อ่ะ
เยอะใช่ไหม
ใส่พะโล้อ่ะ
ขอจริงของจริงดีกว่า
เนี่ยของจริงที่ไข่เค็มจริง เป็นไงฮะอันนี้รอบนี้
ดีกว่าเกลือนเลยเอออย่างเงี้ยโอเคอร่อยเลย
หาซื้อกันได้เริ่มต้นที่45 บาท
45 บาท
แต่ว่าถ้าอยากจะกินผสมอย่างนี้สมมติไข่เค็มใช่ไหมผสมกับฮีท
นี่รสฮีท
ใช่แล้วก็มีน้ำด้วยเนี่ยเริ่มต้นที่99 บาท
อ๋อเป็น combo set มีน้ำด้วย99 บาทเริ่มต้น
ใช่แล้วครับ ใช่ ใช่แล้วครับผงของเราเนี่ยก็กินกับไก่ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไก่ป๊อปไข่เค็ม
ดีฮะ ไข่ป๊อปไข่เค็ม
กินได้เหมือนกัน
ลอง
อ๋อเหรอ
มันก็ละมุนละมุนนุ่มๆเนียนๆต้องมาลองนะฮะอันนี้จริงๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะฮะ
อืม ฮะ ก็มีทุกสาขาฮะ
ให้พีทบอกหน่อยว่าจะติดตามข่าวสารของ Potato Corner
ที่ไหนใช่ไหม
ได้ที่ใช่
ก็ไปที่ Facebook เลยฮะ
ก็บอกทุกเทป Facebook อะไรฮะ
facebook.com/potatocornerthailand หรือว่าไปที่ Instagram potatocornerth ก็ได้ กัน
ขึ้นแล้วนะฮะใครที่เป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้ของ Potato Corner นะครับผมแล้วก็
ครับ
รักพีช พชรนะครับหรือว่าพีทอีทแหลกก็ได้ ฝากด้วยนะฮะกับ
ก็
Potato Corner นะฮะพี่รู้แล้วว่าไอ้พวกสมญาที่เขาให้กันมาเนี่ยได้มายังไงที่เขาบอกว่าคัดสรรไข่เค็มที่ดีที่สุดมาเลยนะฮะ
ฮะ อืมใช่ครับผมครับผม
ฝากด้วยกับ Potato Corner นะครับผม
ขอบคุณคร
อย่าลืมกดัไลค์กดแชร์เยอะนะครับไปแล้ววันนี้
บ สวัสดีจ้า
พี่เล็กผมขอโทษนะพี่กินด้วยกันพี่ผมจะบอสขอป้อนพี่เล็กเลยป่ะ